ครับสวัสดีครับวันนี้ไร่ประณิตาก็พามาอัปเดต ต้นทุเรียนนะครับ ที่ลงสารแล้วก็ฉีดชุดสะสมอาหารเพื่อออกดอก จำนวนสี่ครั้งแล้วนะครับ ก็ใช้ปุ๋ยตัวกลางกับตัวท้ายสูงนะครับสี่ยี่สี่ยี่หกนะครับ ทุกสิบวันนะครับ ก็ได้แต่งกิ่งแขนงแล้วนะครับ นี่ก็ ตาดอกด้วยตาใบก็กำลังมานะครับ ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าเป็นตา ตาใบหรือตาดอกนะครับ เป็นปีแรกที่ไร่ประณิตานะครับ จะเอาดอกปีนี้นะครับ แต่ว่าน้าเขาไม่ไม่งดน้ำนะครับรดน้ำตลอด คงจะเป็นตาตาใบมากกว่านะครับคงได้สะสมอาหารอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ได้แต่งกิ่งแขนงแล้วนะครับครับ ตานะครับ ว่าคงจะเป็นตาตาใบมากกว่านะครับ เนื่องจากน้ำให้น้ำเยอะนะครับไม่ได้งดน้ำนะครับ ก็แต่งกิ่งแขนงแล้วนะครับ จะคงจะสะสมอาหารไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เนื่องว่าดอกยังไม่มาลมหนาวก็ยังไม่ยกเท่าไหร่นะครับ ครับ แต่ยอดก็มาเดินยอดก็เดินนะครับยอด เนื่องจากว่าไม่ได้งดน้ำนะครับ ยอดมานะครับ มาดูอีกต้นนี้เหมือนกันนะครับต้นนี้ก็ใบ เขียวเข้มแต่ว่าเริ่มมียอด ครับ มียอดออกมาด้วยนะครับ แต่กิ่งในก็เป็นตาใบออกมานะครับนะครับ คงให้แก่เขาก็ข้อก็จะแต่งออกนะครับ กิ่งแขนงนะครับ ไม่ใช่ตาดอกนะครับ แต่ก่อนยอดตันแทงแทงใบยอดใหม่แล้วนะครับ คงได้เริ่มสะสมอีกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ใบในเขียวเข้มนะครับโอเคนะครับใบแต่ยอด แต่ยอดเขามานะครับ เนื่องว่าเนื่องว่าน้าเขาในสวนรดรดน้ำไม่ได้กักน้ำนะครับ ดูดูใบนะครับ ครับโอเคนะครับและประณิตาก็ขอนำนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับ